สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มานะคะ วันนี้เราจะพาไปสำรวจเรื่องราวจากบันทึกเกี่ยวกับ 3 โบราณสถานศักดิ์สิทธิ์ที่น่าทึ่งมากๆของโลกเลยค่ะ ก็คือบุโรพุทโธ นครวัด แล้วก็พระพุทธรูปแห่งบามิยัน
ใช่ครับ เราจะมาดูกันถึงความยิ่งใหญ่ ความหมายที่ซ่อนอยู่ แล้วก็ ชะตากรรมที่ค่อนข้างจะต่างกันไปของแต่ละที่นะครับ ซึ่งมันก็สะท้อนทั้งพลังศรัทธา ความรุ่งเรืองของอารยธรรม แล้วก็ความเปราะบางของมรดกโลกเหล่านี้ด้วย
ค่ะ เริ่มกันที่บุโรพุทโธในอินโดนีเซียก่อนเลยนะคะ ที่ว่าเป็นพุทธสถานแบบมหายานที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลย สร้างก่อนนครวัดประมาณ300 ปีได้ค่ะ โดยราชวงศ์ไสเลนระแห่งศรีวิชัย
ครับ สถาปัตยกรรมนี้โดดเด่นมาก เป็นรูปทรงพีระมิดขั้นบันได มียอดเป็นสถูป คือเขาจำลองจักรวาลตามคติมหายานเลยนะ ที่น่าสนใจคือการแบ่งเป็น 3 ชั้น กามธาตุ รูปธาตุ อรูปธาตุ ที่แบบแสดงเส้นทางสู่การหลุดพ้นนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ใช้หินภูเขาไฟนะครับกว่า 2 ล้านก้อนเลยทีเดียว สร้างบนเนินดินที่เชื่อกันว่าเป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์เดิม อันนี้ก็อาจจะสะท้อนว่ามีการผสานความเชื่อท้องถิ่นเข้าไปด้วย
แต่ที่น่าคิดนะคะ คือยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แต่กลับถูกทิ้งร้างไปเป็นร้อยร้อยปีเลย อาจจะเพราะภัยธรรมชาติแบบภูเขาไฟระเบิด หรือการเมืองที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ จนป่าขึ้นรกทึบเป็นหมด
ใช่ครับ จนกระทั่ง เซอร์สแตนฟอร์ด ราฟเฟลส์ชาวอังกฤษมาค้นพบ แล้วชาวดัชก็เข้ามาบูรณะกันจริงจัง
อ๋อค่ะ แล้วก็มีเรื่องที่เชื่อมโยงกับสยามด้วยใช่ไหมคะ
มีครับ สมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ มีการนำประติมากรรมบางชิ้นจากบุโรพุทโธมาที่สยาม ก็เป็นเหมือนการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมในยุคนั้น ตอนนี้ก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครแหละครับ
ค่ะ จากชวาที่เงียบสงบแล้วถูกค้นพบใหม่ ข้ามมาที่กัมพูชากันบ้าง นครวัดนี่เผยให้เห็นความซับซ้อนทางวิศวกรรมที่แบบโห น่าทึ่งไม่แพ้กันเลยนะคะ
นครวัดนี่เดิมเป็นเทวสถานฮินดูนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นพุทธสถาน ความมหัศจรรย์เนี่ยไม่ใช่แค่ขนาดใหญ่อย่างเดียวนะครับ แต่คือเทคโนโลยีเบื้องหลัง โดยเฉพาะการค้นพบเมืองขนาดมหึมาด้วยเทคโนโลยีไลดาร์
อ๋อ ที่ใช้เลเซอร์สแกน
ใช่ครับ สแกนทะลุป่าไปเลย เผยให้เห็นเครือข่ายเมืองโบราณแบบ 3,000 กว่าตารางกิโลเมตรเลยนะ อาจจะมีประชากรเป็นล้านคนเลยก็ได้
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าจะมีเมืองใหญ่ขนาดนั้นซ่อนอยู่ใต้ป่า แล้วระบบจัดการน้ำที่เขาว่าซับซ้อนมากๆอะคะ เป็นยังไงอะคะ
เป็นระบบชลประทานที่ใหญ่มากครับ มีทั้งคูเมือง มีบารายก็คืออ่างเก็บน้ำขนาดยักษ์ แล้วก็คลองส่งน้ำจากเขาพนมกุเลน คือมันไม่ใช่แค่เพื่อการเกษตรนะ ที่อาจจะทำให้เก็บเกี่ยวข้าวได้ปีละ 3-4 ครั้ง แต่ยังใช้คมนาคมด้วย
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ จนได้ชื่อว่า เวนิสแห่งเอเชียตะวันออกเลยทีเดียว อันนี้แสดงถึงการวางแผนเมือง แล้วก็วิศวกรรมที่แบบสูงมากๆในยุคนั้น
การสร้างปราสาทเองก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องขนหินทราย 5 ล้านก้อนจากเขาพนมกุเลน การขัดหินให้เรียบสนิท หรือที่ว่าใช้เดือยเหล็กเชื่อม อันนี้ก็ยังแบบเถียงกันอยู่เรื่องแหล่งเหล็ก หรือการใช้หินศิลาแลงทำฐานรากเพื่อช่วยระบายน้ำอีก
ใช่ครับ นครวัดนี่เป็นศูนย์กลางอาณาจักรขอมที่รุ่งเรืองมาก มีเครือข่ายการค้าไปไกลเลยนะ พบพวกเครื่องถ้วยจีน อาหรับ มีถนนหลวงเชื่อมเมืองต่างๆ แล้วก็ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ก็พยายามใช้พุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ สร้างความสามัคคีด้วย
แต่ก็นั่นล่ะค่ะ ความยิ่งใหญ่ซับซ้อนขนาดนี้ สุดท้ายก็เลี่ยงความเสื่อมกับการถูกทิ้งร้างไปไม่ได้ ปัจจัยก็น่าจะซับซ้อนนะคะ ทั้งเรื่องภูมิอากาศที่เปลี่ยนไป ปัญหาการจัดการทรัพยากร หรือว่าสงคราม เอ๊ะ หรือว่าความซับซ้อนมากๆนี่แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นจุดอ่อนเอง เมื่อระบบต้องเจอการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ความยิ่งใหญ่ที่ซับซ้อนก็มักจะมาพร้อมกับความเปราะบาง ซึ่งมันก็ต่างจากชะตากรรมของมรดกอีกแห่งที่เราจะคุยกัน คือพระพุทธรูปแห่งบามิยันในอัฟกานิสถาน ที่อันนั้นน่ะเผชิญการทำลายล้างโดยตรงจากฝีมือมนุษย์เลย
ค่ะ พระพุทธรูปยืนสลักหน้าผาสององค์ ที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของพุทธศาสนาที่เคยรุ่งเรืองมากๆ บนเส้นทางสายไหม สร้างตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 6 นู่นเลย
ครับ แต่พอปี 2001 กลุ่มตอลิบานก็ระเบิดทำลายพระพุทธรูปทั้งสององค์ไปเลย แม้จะเคยมีท่าทีว่าจะอนุรักษ์นะครับ แล้วก็มีเสียงคัดค้านจากทั่วโลกเลย
ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้นล่ะคะ
เขาให้เหตุผลว่าขัดต่อหลักศาสนาอิสลามครับ แล้วก็มีบางส่วนที่แบบแสดงความไม่พอใจที่นานาชาติเหมือนจะให้ความสำคัญกับรูปปั้น มากกว่าปัญหาความอดอยากของประชาชนในตอนนั้น
เป็นเรื่องน่าเศร้า เป็นโศกนาฏกรรมทางวัฒนธรรมที่สะเทือนใจมากจริง ๆ ค่ะ ถึงแม้จะมีความพยายามรำลึกด้วยการฉายภาพสามมิติขึ้นไปแทนที่ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือการค้นพบหลังจากนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือการค้นพบธรรมเจดีย์เป็นคัมภีร์พุทธโบราณจำนวนมากเลยครับ ในถ้ำใกล้ ๆ กัน อายุประมาณ 2,000 ปีได้ จารึกบนวัสดุหลายอย่างมาก ทั้งเปลือกไม้ ใบลาน แผ่นหนัง ถือเป็นหลักฐานคำสอนทางพุทธที่เก่าแก่มากๆ ที่รอดพ้นจากการทำลายมาได้
ธรรมะเจดีย์ก็คือคำสอนที่เปรียบเหมือนพระธาตุ
ประมาณนั้นเลยครับ คือตัวคัมภีร์เหล่านี้ถูกลักลอบนำออกมาในช่วงสงคราม เพื่อรักษาเอาไว้
แล้วส่วนหนึ่งก็เคยมาประดิษฐานชั่วคราวในไทยด้วยนี่คะ ตอนปี 5354 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งก็น่าสนใจมากค่ะ พอฟังเรื่องราวของทั้ง 3 แห่งนี้ ทั้งบุโรพุทโธ นครวัด แล้วก็บามิยัน เราเห็นทั้งความยิ่งใหญ่ทางสถาปัตยกรรม เทคโนโลยี แล้วก็พลังศรัทธาที่แบบมหาศาลจริง ๆ
ครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นความเปราะบางของสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะ ไม่ว่าจะด้วยภัยธรรมชาติ การเมืองหรือความขัดแย้ง การถูกทิ้งร้างที่บุรพุทโธ ความเสื่อมสลายที่นครวัด หรือการทำลายล้างที่บามิยัน ล้วนเป็นบทเรียนสำคัญให้เราเลย
นั่นสิคะ แต่การที่ธรรมเจดีย์ที่บามิยันรอดมาได้ ทั้งๆที่องค์พระพุทธรูปถูกทำลายไปแล้ว มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า อะไรคือแก่นแท้จริง ๆ ของมรดกเหล่านี้ สิ่งก่อสร้างอาจจะพังทลายไปได้ แต่เรื่องราวศรัทธา หรือองค์ความรู้มันกลับยังอยู่ แล้วก็ส่งต่อได้ด้วย
ใช่ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อ
คำถามก็คือว่า สิ่งที่มองไม่เห็นเหล่านี้ มันมีคุณค่าที่ยั่งยืนกว่าสิ่งที่จับต้องได้หรือเปล่าคะ แล้วเราจะช่วยกันรักษามรดกที่จับต้องไม่ได้เหล่านี้ต่อไปได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าจะเป็นประเด็นให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะ